สวัสดีค่ะพี่น้องผู้ช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะ โอ้ย เป็นหยังน้อ มันเหลี่ยมยุบเหลี่ยมหยับแต่เนาะ ยายไร ยายไร
บ่มีเนื้อดอก
<laughs> เสีย
บ่ค่อยกินเนื้อกัน เอ้า ลูกแม่ยายโสดามันแล่นซาเล้งขายมัน
เออ มีเบอร์มันบ่
บ่
เอาครับ เข้ามาเป็นจริง
ขายโลนึงแค่ 150 บาทนึงเด้
เดี๋ยวถ้าผมไปพ้อซาเล้งแล้วผมบอกมันมาพี้ก็ได้
อ้าว เราบ่บอกชื่อเด้
150 บาทนึงเด้ บ่มีเบอร์มัน
เพิ่นหายไปเลย
แม่นบ่
ยายไล่เอิ้นเพิ่นวางเนื้อ
บ่มีเบอร์มันเนาะ ใจหลาย
เอาหันหน้ามา หนึ่ง สอง สาม
วันนึงขายตลาดนัด 150 บาท
จักเดือนแล้วเราหายไปล่าสุด บ่แม่นช่วงมีนาบ่ มีนาเมษาเนาะ เออ เขาเกี่ยวข้าวแล้วใหม่ๆ เนาะ เจ้าลูกขี้งัว
มันจะขายตลาดนัดนำกันเมื่อวานน่ะ 150 บาท
มันแล่นอ้อมบ้านอยู่ยามมื้อแลงน่ะ
เออ เชือดใหม่
ๆ กุมภาซะ อ่ะ ถือว่ากุมภา
อันนี้ก็ลืมเอาเบอร์มันมา ก็สิบอกมันมา
มันมีทุกอย่างพอ
อยากรู้ว่าสบายดีบ่ เพราะว่าเฟซเราก็หายไปเลยเด้ เข้าไปเฟซ
ใจใส
คือฮอดเด้ บ่แม่นหยัง บ่แม่นว่า
โอ้ย โนนสง่าพุ่นน่ะ
ให้อภัยแล้ว มาอยู่หยังนี่ ป๊าด
โอ้ยหา
เอา ทันทีทันใดได้มอเตอร์ไซค์มาขี่
มอเตอร์ไซค์เพิ่นมาหยังบัดนี้ ก็งานใดก็งานนั้น ลักงาน ลักมอเตอร์ไซค์เจ้าภาพอ่ะ
อย่า
ย่างไปก็เดี๋ยวได้มอเตอร์ไซค์มาคันหนึ่ง
เออ
เอ้า มันดี เอามาฮอดถึง มาดักถ่ายหน้างานน่ะ
ทางนี้เที่ยวขี่เที่ยวจอด เที่ยวขี่แล้วก็เที่ยวจอด
เที่ยวขี่เที่ยวจอด จอดจนถึงเขาพุ้น
เออ เป็นอีหยังเกาะ
ไหล
เดินหน้า เดินหน้าสอง ถอยหลังสาม
ข่อยนะโมตัสสะภะคะวะโตอยู่ตลอด ฮะ
พูดแล้ว
ว่าสิไปนอนหน้างาน แม่ฮักแก้มสกาวเดือน จองห้องไว้ให้
โอ้ย
ครับ
จักผู้ใดว่า หัวหน้าแจ้งโดมศรีมณีแสงพู้นแหมเป็นผู้จอง
ไม่ว่างจะคิดไปนอน เพราะเขามีงานหลายคืน รีสอร์ทเต็มตลอด วันนี้ 700 บอยแอนยิ่งเยอะ
<laughs> แม่นอยู่
รถดับ
หือ
รถดับ
มันดับติ
มันน้ำมันบ่ลงอีกคือเก่าหั้นแหล้ว ไปดับก็ไปดับเทิงเขาบัดนี้โอ้ย
ติ เห็นอยู่ อั่น ขี่รถนำก้น ลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำ
เจ้าบ่นอนติ เจ้าบ่นอนติ
บ่บัดทีนี้ก็ ก็เลยบ่หลับ ก็เลย อั่น นั่งนั่งเบิ่ง
นั่งอยู่นั่นติ
บัดนี้ก็เลย
เห็นบ่เห็นบ่ค่อยๆตอดขึ้นเนาะรถข้อย
บ่กล้าถ่าย
เห็นรถข้อยบ่ค่อยๆตอดขึ้น
ก็ตอดขึ้นนั่นล่ะ ขี่นำก้น
โอ้ย
ก็ขี่นำก้นก็เบิ่งแหม
ชีวิตแขวน
ก็เพิ่นให้คันนี้เพิ่นให้อ้ายหนุ่ยขับนำก้นเดะ
ชีวิตแขวนบนเส้นด้ายอีหลีว่ะแต่ละมื้อ นี่ล่ะย้านตอนเดินทางไกลย้านแต่ตอนขึ้นเขานี่ล่ะรถคันนี้ น้ำมันมันบ่ลง มันกระตุกบัดนี้
เออ
กึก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 อยู่แต่กระตุกไปดับบัดนี้ ไปดับอยู่หม้องมอหม้องโนนพอดี
บ่มันมีแต่เห็นดับ มีแต่ตอนอยู่ทางโค้งพร้อมนะ
ไปดับอยู่หม้องมอบัดนี้ จั่งเข้าเกียร์ จั่งเข้าเกียร์ ไหลคืนบัดนี้ ไหลคืน ออกตัวเกียร์หนึ่ง มันรถบัสสิยกล้อ โอ้ยนอนบ่หลับจั่งซี้ เอ้า มาหับแหน่
<laughs>
เหมาแหน่คันเนี้ยเหมาแหน่ ป๊าดจนค่ำเนาะเราเนาะจน4 โมง
ก็ท่าเบิ่งกันนี่ล่ะ เพิ่นบ่ให้ถิ้มกันเดะ เพิ่นให้มาเป็นแก๊ง เพิ่นให้มานำกัน เอากันมา ให้มาฮอดหม้องฮอดบ่อนนำกัน
อืม ไกลหลายเมารถ
บ่เมาดอก วันนี้เรามาพักแรมนะคะพี่น้อง อยู่ห่างจากงานพรุ่งนี้นะคะ ประมาณ15โลค่ะพี่น้องนะคะ
15เลยบ่
แต่จะมีรถเสี่ยนนท์ที่เอามาให้ใช้คันหนึ่ง เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับทีมงานค่ะพี่น้องนะคะ
เราไปจั่งใด
ต้องขอบคุณเสี่ยนนท์กับซอบีด้วยนะคะ ทีมงานก็คือมาอยู่นี่เบิด แล้วก็ขอบพระคุณเจ้าอาวาสนะคะพี่น้อง กับทางวัด แล้วก็ทางหมู่บ้านนำนะคะพี่น้อง ที่ให้ทีมงานมาพักแรมมื้อนี้นะคะ พรุ่งนี้อย่าลืมนะคะพี่น้อง มาพ้อกันอยู่งานงิ้วอำเภอจัตุรัสนะคะ จังหวัดชัยภูมิค่ะพี่น้องนะคะ
ชมฟรี
ชมฟรีตลอดทั้งคืนนะคะ
งานงิ้วงานประจำปีเพิ่นเนาะ
แม่น
อำเภอจตุรัส
ฮ้วย ผักกะเดาอันใบโลน มันสิเป็นดอกแล้วตั่ว
มันฮอดสิฮอดยามมันแล้ว
เออ
นี่ล่ะเกี่ยวข้าวนี่เป็นดอก ให้คนกินกับลาบงัว ไปเกี่ยว
ลาบงัวลาบปลาค่ะบัดนี้
ลาบงัวต้ม โอ้ คิดฮอดบ้านเนาะ
ดอก เอามาอันหยังเกาะ มาใส่ขั่วหนูบ่
โอ้ ให้นั่งนำเด้อ เพิ่นว่า เอ้ย
โอ้ย เพิ่นให้
ทางไกล
เออ โอ้ย เพิ่นให้อยู่อยู่ดอก เพิ่นบ่อันนี้ดอก
เปลี่ยนไปหลายดีเนาะ หน้าเฮือนเนาะ
ยังวะ เพิ่นอยู่ดีมีแฮง สิพาไปแบบใดบุ ทีมงานพักอยู่ศาลาพักญาติ ฝั่งทางหลังเมรุนะคะพี่น้อง
คนละครึ่ง
ฮะ
คนละครึ่งพะนะ ตั้งแต่สมัยใดแล้วนี่
ติ ได้นำเขาอยู่บ่
ได้อยู่ แต่ว่าบ่มีแอป
เอา
จำบ่ได้หรอกของหยัง
โอ้ย จะแม่นเดาเนาะ
คนละครึ่งพะนะ ลองดูกันนะ
แต่ว่ามันมีอันของเดือนหน้าเด้ล่ะ
แอปคนละครึ่ง แอปคนละครึ่ง แอปอะไร เป๋าตังเหรอ
เติมเงินก็เติมบ่เป็นบัดทีนี้ บ่ได้ใช้ดอก เบิ่งทรงแล้ว ยายไลลาวเว้าถึงอันนั้น ไปพูดถึงพี่สาวสวิตเซอร์แลนด์ ลาวหายไปอีหลี ฝากถึงพี่สาวสวิตเซอร์แลนด์นะคะพี่น้อง
เสียไปไส
เออ ลาวหายไปเลยนะคะ ตั้งแต่ปู๊นก่อนปิดวงนะคะ ยังคิดฮอดคิดถึงนะคะ เฟซลาวก็หาย เอาละค่ะพี่น้องนะคะ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ